Like a Hellcat.
สวัสดีครับผม mark tv w วันนี้มาจับผิดโปรนะครับ โปร ยิงหัวนะครับ AW นะฮะ ซึ่งมันก็เป็น AW ล็อกหัวนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นบ้านนะครับ เก็บของคนที่ยิงเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเปิดคลิปมาไม่ทันไรมันก็ยิงไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตอนแรกๆมันก็ฆ่าผมด้วยวิธีการยิงหัวเหมือนกันนะครับ ผมวิ่งอยู่ดีๆมันก็ล็อกหัวนะครับ ซึ่งมันก็ วิ่งมาจนถึงบิมาสกิ มันฆ่าผมตั้งแต่เมือง ริมเขื่อนนะครับ ตั้งแต่ใกล้ๆพีคเลยนะครับนั่นเองครับ เรียกว่าผมลบเลยนะครับแรงอะ ผมว่าผมลบแน่นอน ผมตายคนที่27นะครับ เพราะว่าไอ้คลิปนี้มันก็ถ่ายตั้งแต่รีแรงแรกๆแล้ว ผมก็เพิ่งอยู่แรงแพทเอง ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมอยู่เดมอน3แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ดูโปรไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ คลิปมันก็ยาวนานอยู่นะครับ8 นาทีนะครับ ดูครับโปรมันเก็บของแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวโปรมันจะออกจากบ้าน มันเหมือนมันยิงใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ช็อตนี้มันแบบ คือมันยิงอะไรอย่างเงี้ย คือมันวิ่งไปทางอื่นแล้วมันไม่หันกลับมายิง มันไม่มีใครหรือมันยิงมั่วๆ ก็ตอนนี้มันก็คิวไปทั้งหมด13แล้วครับ ซึ่งก็ มันคิวผมตอนนั้นมันก็คิวไปทั้งหมด9 คนแล้วอะ ช็อตนี้มันก็อาจจะขึ้นบนภูเขาแล้วก็บินลงมา มันมีเครื่องร่อนติดตัวตั้งแต่แรกเกมแล้วไง แรงมันก็ไม่ได้ต่ำ แรงมันสูงนะ มันอยู่ถึง Diamond IV นะ ป่านนี้อ่ะ ถ้าผ่านมานานแล้วมันก็อาจจะอยู่ฮีโรอีกไปแล้วก็ได้ เพราะไอ้โปรพวกนี้มันเกรียนเกินไง ไม่เห็นโดนแบนสักทีเลย ถ้าผมลงคลิปนี้ไปมันอาจจะโดนแบนก็ได้ ตอนนี้มันลงมา บนโรงงาน เนี่ยมันล็อกหัวทันทีเลย รู้สึกว่ามันจะพยายามขึ้นกำแพงอยู่ มันขึ้นไม่ได้ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Mark TV W ด้วยนะครับ ชื่อช่องชื่อ TVW นะครับ ไม่ใช่ Mark TV W นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือผมตั้งชื่อช่องนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ผมจะเรียกอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วช่องนี้ก็คนติดตามยังน้อยอยู่นะครับ ขอคนติดตามเพิ่มหน่อยครับ เพราะว่า 78% อ่ะ 87% ของคนทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ติดตามช่องผมนะครับ และอีก 12% นี่คือติดตามแล้ว ซึ่งก็คนดูเยอะนะ แต่คนติดตามมันน้อย ก็พยายามติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อย ตอนนี้ลงเริ่มบ่อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ ลงทีๆเลยนะ วันเว้นวันเลยอย่างเงี้ย รู้สึกว่าโปรตัวนี้มันน่าจะไป นะครับ มันเจอคนแล้วครับ ล็อกหัว ยังไง เม็ดที่2โดนหัวนะครับ ยังมันขึ้นก้อนหินนะ มันหันกลับไปเพราะมันเจอคนนั่นไง และมันก็ คือมันสโคปมันค้างไว้นะ เหมือนมันจะเล็งหัว แต่จริงมันจะไม่โดนตัวเลย มันก็โดนหัวเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่ามันล็อกหัว ชัดเจนเลย แล้วมันก็โปรมองด้วย เพราะว่าเมื่อกี้ถ้ามุมนั้นน่ะ ถ้าเป็นพวกเราก็มองไม่เห็นหรอกว่ามีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่อันนี้เห็นแป๊บเดียวตายเลยคนนั้นน่ะ ตอนนี้มันบินข้ามมาหอนาฬิกาแล้ว ซึ่งข้ามมาจนถึงบ้าน หลังหอนาฬิกาหลังๆเนี่ย ก่อนจะไปถึง ตรงนู่นตรงอู่เรือ อ๋อไม่ใช่ แล้วก็ตอนนี้มันก็วิ่งไป ที่ ป้อมตรงด้านหน้านะครับ ซึ่ง มันอาจจะวิ่งไปที่บิมาซากิก็ได้ เหมือนมันวิ่งหาคนที่มันเห็นอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้วิ่งไปที่บีมาตรงๆ มันวิ่งไปทางถนนเส้นที่จะไปถึงคาตู ซึ่งมันก็ปาระเบิด แสดงว่ามันรู้ว่ามีคนแน่นอน เนี่ย มีคนอยู่บนนั้นจริงๆด้วย มันก็เก็บของอยู่ เนี่ย เจอคนอีกแล้วเนี่ย มานะ คนคนนั้นขี่รถ จิ๊บ นั่นไง อยู่บนรถก็โดนยิง เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไป ที่ไหนดี มันน่าจะขึ้นไปทาง บ้านแอลนะครับที่บิมาสกินะ มันน่าจะวิ่งหาคนทั้งเกมแหละ มันก็อยู่กลางวงแล้วเนี่ย เหมือนมันจะเจอคนนะครับ โอ้นี่ครับ ยังไม่เห็นตัวเลยแป๊บเดียวโดนยิงอะ มันว่าบินอีกแล้ว มันบินมาบ้านแอลด้านล่างมีมา ซึ่งอยู่ใกล้ป้อม มันเหมือนจะเจอคนอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ที่ผมก็เห็นอยู่ มันเข้าบ้านแอลไปแล้วคนนั้นนะ ยิงไม่โดนเลย รอบนี้มันไม่น่าใช้ AW แล้วมันน่าจะใช้ลูกซอง ดูความเร็วมันนะครับดูดิวิ่งเร็วขนาดไหนอะเคลลี่ยังแพ้ เนี่ยมันเร็วมากนะ แป๊บเดียวดักหน้าคนนี้ได้แล้ว แล้วมันก็ยิงแบบ เป้ายังไม่ทันได้ไปล็อกตัวใครเลยมัน ลูกซองกลับไปโดนตัวคนนั้นได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับไปที่ บ้านแอลเดิม ตอนนี้ก็เหลือ 3 คน เหลือ3 คนนะตอนนี้เหลือ2 คนแล้ว เหลือ 1-1 แล้วแหละ อีกคน 1-1 คนสุดท้ายเนี่ยอยู่บ้านแอล ไม่ใช่อยู่บ้านแอลอยู่ป้อม นี่มันตั้งไอวอลกันนะ กันให้มันไม่ลงมาได้ เดี๋ยวคนนั้นก็ลงมาปาระเบิดขึ้นไปแล้ว นี่นะครับเนี่ยมันไม่มีใครสู้ได้หรอก